ถ้าออกมาเนี่ยยายผู้ว่าผู้ว่าเพิ่น
ใช่ ผู้ว่ามาแล้ว
สวัสดีนะคะ
วัน
นั่งวันนี้เก่ง เก่ง วันนี้วันนี้แข็งแรงนะยายนะ
นี่แตงโมกล้วย ส้ม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะ
อะไร
หรือเราเราก็นอนแกก็ตื่น
ไม่แล้วค่ะ แกจะถอดเขาสิ
เปลี่ยนเอากลางวันทำกลางคืน กลางคืนตื่นกลางวันหลับ อยู่ ให้ยาครบแล้ว แต่ว่าก็แผนแผนว่าจะได้พักแต่ว่า ยังพักฟื้น
ยังให้ได้ เขาจะให้เป็นภาษาลาว
ให้พรสี่วันทุกวันค่ะ
ค่อยดึงออกนะ ได้ค่ะไม่มีความดันเบาหวานเลย ขวาขวาเขาว่าภาษาอีสานขวาขวา
มองหน้าผู้ว่าใหญ่เลย
ผู้ว่าสุพรรณ วันนี้มาเยี่ยม ลืมได้ไหมครับอันนี้ เนี่ยไมโลโอนติน